ครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเกมกีฬานะครับ ก็มี พลิกมีแพงมีเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาเนาะยิ่งพวกเราไม่ได้ซ้อมนะครับ มีจะขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็พักผ่อนน้อยนะครับ ก็ปอบดำนะครับ หรือต้นฮักเด็กชายโหน่งนะครับพ่อเท้าแพงนะครับงานวันเกิดป๋าบุญมานะครับ ก็วันนี้ไปคอนเสิร์ตไม่ทันเลยนะครับ ที่ร้อยเอ็ดก็ต้องกราบขอโทษทางเจ้าภาพไปด้วยนะครับ ไปบ่ทันอีหลีนะครับ ต้นฮักเนี่ยเขา ตั้งใจนะครับ ไม่เคยผิดคิวงานไหนนะครับ อันนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะไอ้ฝากนี้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวให้เอารถตามไปนะ
ขอโทษชาว ร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
ครับผม งานหน้าเดี๋ยว พวกเราจัดเต็มระบบให้เลยเต็มที่นะครับ วันนี้ไปบ่ได้อีหลีพี่น้อง นั่นแหละเดี๋ยวให้เอารถไปนะ ครับผมนี่แหละเกมกีฬาก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ต้อง มีกระทบกระทั่งก็มีเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
มาตรฐานครับ
มามามา แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย วิ่งให้สุดเลยนะ วิ่งสู้ฟัดนะ วิ่งเต็มที่ตามที่เราซ้อมมา
กองหน้านะ
เข้มแข็งกองหน้านะไอโอเอคู่หน้าเลยนะ
ครับผม
วิ่งจนกว่าจะหมดแรง เอาให้สุดเลย มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่
ครับผม
เอาพร้อมทีมประธานฮ่าง โอ้ยสูเสมอซะสาวบุต้องแข่งซะ
โอ้
สู้ๆนะ